กลุ่มวิสาหกิจหมอนยางพาราบ้านคลองโอมนะครับที่กลุ่มก็มีการผลิตผลิตภัณฑ์ยางพารานะฮะที่เกี่ยวกับฟองยางก็มีหลายรูปแบบนะฮะในรูปแบบของหมอนหมอนก็มีสามแบบนะครับเป็นหมอนหมอนสูงต่ำนะครับทรงสุขภาพแล้วก็หมอนทรงหัวใจเป็นหัวใจปุ่มแล้วก็หัวใจเรียบแล้วก็มีหมอนข้างหมอนรองหลังนะครับเบาะรองหลังเบาะรองนั่งแล้วก็มีที่นอนเด็กแล้วก็ที่นอนพับสี่ตอนนะครับสำหรับผู้ใหญ่ขนาดสามฟุต นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายอยู่ในขณะนี้ครับของกลุ่มครับผม ภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันมันมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับก็นอกจากทำจากยางพาราแล้วเนี่ยมันเอกลักษณ์ในเรื่องของที่ดีต่อสุขภาพนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ยางพาราเนี่ยอย่างหมอนเนี่ยนะครับลักษณะก็คือหมอนเนี่ยจะมีรูพรุนนะครับแล้วก็มีการถ่ายเทอากาศทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าทุกครั้งที่มีการนอนลงไปนะฮะแล้วก็ยกตัวขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะทำให้มีการถ่ายเทของอากาศทำให้ไม่ร้อนเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการนอนที่มีที่มีคุณภาพนะครับอย่างที่สองเนี่ยนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ยางพาราทุกตัวเนี่ยจะแอนตี้ไรฝุ่นนะครับไม่เป็นที่อยู่อาศัยของไรฝุ่นนะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะฮะนอกจากนี้นะครับหมอนยางพาราเนี่ยโดยเฉพาะทรงสี่เหลี่ยมนะครับทรงสูงต่ำเนี่ยจะช่วยรองบ่ารองไหล่สำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยต้นคอมีอาการมึนหัวนะครับจากการนอนเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยการนอนที่ไม่ได้คุณภาพนะฮะได้จากการนอนที่ใช้หมอนผิดรูปทรงเลือกผิดธรรมชาติของการนอนเนี่ยจะทำให้รู้สึกมึนหัวนะฮะแล้วก็จะทำให้รู้สึกปวดเมื่อยบ่าปวดปวดเมื่อยไหล่นะฮะตรงนี้หมอนยางพาราเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะความนิ่มเนี่ยมันจะให้ตัวไม่กดทับเส้นเลือดนะครับนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกมึนนะครับตรงนี้ก็ก็เป็นข้อดีนะฮะของของหมอนยางพารา